นี่ละหม่องหัวมุม กระถางสีเหลืองอามตามเลย ก็จะยาวมานำทาง สวัสดีครับผมพบพ้อกันอีกเช่นเก่าเช่นเคย นานๆจังมา มื้อนี้มาทำคลิปเกี่ยวกับ การพัฒนา ถนนในหมู่บ้าน ได้ ทำกระถางปลูก พืชผักสวนครัว ในซอย ประจำหมู่15ได้กระถาง นี่แหละกระถางปลูกไว้ พืชผักสวนครัว
อันเขาเดี๋ยวเขาจะมาให้เด้อมันทอนมัน
กระถางใหญ่โพดปาดเครื่องก่อน ปาดเครื่องแล้วก็ทำความสะอาดทาสี จะได้ ยกขึ้นตั้ง ใหม่
มันปูดค่ะ
ตอนนี้ทาสีครับ ทาสีกระถางเลย ถังขยะนี่แหละแต่ว่ามาดัดแปลงเป็นกระถางปลูกพืชผักสวนครัว ทาสี อันนี้เพิ่นกำลังตัด หลัก ตัดไอ้ ที่ตั้งกระถาง อันนี้ได้หลายท่อนละ แล้วยกไปตั้ง แล้วก็เอากระถางขึ้นวางข้างบน ล่มแล้ว ต้นไม้ใหญ่เลยบัดนี้ ต้นกฐิน กฐินณรงค์ หลักตั้งกระถาง
เขาเจ้าอันไอ้คาน เขาเจ้าว่ามันเลิกโพดว่าซั่น
อะไร
กระถางน่ะมันสูงโพด
ฮะ มันใส่ดินหลายบ่
โอ้ มันได้ใส่ดินหลาย
เดี๋ยว
ใส่ดินหลายหั่น
มันเลิกว่าซั่น
<laughs> นี่ยังบ่ทันได้หลักมันใส่อยู่ เดี๋ยว นี่ก็ใส่กระถางแล้ว ยังบ่ทันใส่ดิน <laughs> นี่กระถางก็ทาสีเหลือง ขึ้นเป็นสายเลย แล้วเขาเจ้าก็ปลูกผักตามหลัง โอ้ ปลูกบักพริก ผักเต็มเลย
ปามี ปามี มาเอาข้าวเล่นไป
ต้นมะกรูดก็มี เออ
เอาไปเฮ็ดไว้โลด หน้าบ้านสมกาหั่น ไปรับผิดชอบให้เองเลย แนวเป็นแปลนหั่น เขาสิรักษาให้ เอาอันใดงามๆ ไปโซ่ไปโลด ถ้ามีน้ำอยู่ ค่อยไปอึดดอก เขาลากสายยางมาใส่อยู่ที่โลด
อันนี้เรียบร้อยแล้ว ปลูกเรียบร้อย บักพริก พืชผักสวนครัว อันนี้ก็บักพริก
เออ เอาขี้ฝุ่นนั่นล่ะใส่
เก่าแล้ว
ปลูกหมดนี่แหละ ใส่กระถาง อันนี้เฮ็ดมื้อที่สอง ได้มา จะเสร็จแล้ว มาตั้งแต่พุ้นล่ะ ไกลสุดเลย แล้วก็เฮ็ดยาวลงไปพุ้น มื้ออื่น น่าจะเสร็จ เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่สองแล้ว มื้ออื่นมื้อที่สาม อันนี้เฮ็ด จุด ถ่ายรูป ชมวิว ยังก็ล่ะจุดเช็คอิน
เกียงหรือเขียง เกียง เออให้เด็กอยู่ในกระต้าหั่นน่ะ เออไปว่ามันจะแค่ทั้งใน
อันนี้รูปหัวใจ ผลิตจาก เศษวัสดุ ทิ้งเหลือใช้ อันนี้เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว พืชผักสวนครัว สวยงาม อันนี้ก็จุดเช็คอินคือกัน ใกล้จะเสร็จแล้ว น่าจะไกลๆหมดละ
ยากันอันที่ยากันยุงเด้อ เลยป่วยมันหนีเลย จุดดู ตายตายกัน แช่ชนะมันตายเลย
ร่วมด้วยช่วยกัน หมู่ 15พูนละเห็นมาแต่ไกลๆ อยู่ตั้งแต่หัวมุม ศาลากลางบ้านนั่นละ นี่ละมอง หัวมุม กระถางสีเหลืองอามตามเลย แล้วก็ยาวมานำทาง สองฝาก แล้วก็ลงไป ถึง กระถางอันนี้แหละ กระถางที่เซ่ๆอยู่นี่ นี่ถึงกระถางตัวนี้ละ อันนี้ก็เป็นจุดเช็คอิน จุดเช็คอินเด้อ นี่แหละครับเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว รอคณะกรรมการเพิ่นมาตรวจ อันนี้คือตกแต่งเสริม ส่วนที่ยังบ่ทันได้แล้วเสร็จปานใด
เขาสิเริ่มเดินทางเจ้าก็สิไป3 เดือนนึงบ่แม่นบ่
เออ3 เดือนไปเต็มเฮ็ดไปก่อนพอนะ มันอีหยังมันสิมาพอแท้
โอ้เฮ็ดสองชั้นบ่
ที่เอานี่นะให้แล้วเอาใส่นี่แล้วก็เอากบข้างนอกนำมาบ่ให้มันล่มเอาใส่หม่องจะเครื่องนึงแล้วก็สิเอาดอกไม้หรือเอาอิหยังมาปลูกนี่ให้มันเป็นแถวมานี่ให้มันเขียวนี่เอาดอกไม้อะดอกผู้ได้ตื่นสายก็ได้
เพราะว่าบ่แม่นรูปหัวใจเด้อเพราะว่า
มันสิเป็นรูป
วงกลมแล้ว
ที่เป็นสิเป็นหยังเป็นวงกบทั้งเทิงมันโค้งโพดเนาะต้องให้มันออกมุมแหลมขึ้นจังหน่อย
ใส่เจ้าที่นี่ก็ได้เจ้าจัดเบิ่งไม้ดูหั่นหน้าก็ซักซักไปคนปลูกก็ปลูกไปน้ำก้นนะ
บ่บ่ไอ้หน้ากะยามันดอก
เอาโลดเอาโลดช้ำแล้วล่ะ
เป็นยามันวะเอามาใส่เอามาใส่
พวกล่ะก็เป็นถ่ายเอารูปดอกไม้อยู่พุ่นล่ะ
สร้างก็บ่ได้กันได้
อันนั้นน่ะบ่ได้ว่ามันสิได้เฮ็ดน้ำหมูซื่อๆ
คลิปนี้ก็จะได้จบไปซ้ำนี่ครับผม รอคณะกรรมการเพิ่นมาตรวจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยครับ เด้อ